ควบคุมหน้าจอได้ดีมากนะครับ และ Touch Sampling Rate สี่ร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ คือเหมือนหน้าจอมันตอบสนองการสัมผัสเราไวครับ ภาพที่เราเห็นตรงนี้นะฮะ ราวกับเครื่อง mock up ที่แบบเอากระดาษที่ปริ้นนะครับแปะหน้าจอมาเลย หน้าจอไม่แสบตาเลย สดมาก คมมาก ละเอียดมาก Action ต้องบอกเลยนะครับว่า Mi สิบเอ็ด ห้าจี เนี่ยน่าจะเป็นตัวแรงตัวหนึ่งในประเทศไทยตอนนี้ที่หลายคนสนใจนะครับ คลิปนี้เราจะมาบอกเลยครับว่าเขามีข้อดีไม่ดีอย่างไร หลายคนกังวลว่าจะร้อนไหม จอทัชเพี้ยนหรือเปล่า และกล้องเป็นอย่างไรสำหรับคนที่สนใจ Mi สิบเอ็ด ห้าจี จาก Xiaomi นะฮะ ราคาพิเศษพร้อมของแถมต่างๆรายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปนี้เลยนะครับ เครื่องเป็นเครื่องรับประกันศูนย์นะฮะ สั่งซื้อที่ใต้คลิปนี้ ส่วนคนที่จะดูรีวิวกันไปดูพร้อมกันฮะกับ Mi สิบเอ็ด ห้าจี สวัสดีครับ ผมพัชจาก 3PAT Review นะครับ นี่คือ Mi สิบเอ็ด ห้าจี จาก Xiaomi ฮะ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ ซี พี ยู Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด ฮะ ซึ่งแน่นอนความแรงเนี่ยเขาสุดๆตัวหนึ่งอยู่แล้วแหละ แต่ว่าความร้อนเป็นอย่างไร ไปเริ่มที่การเล่นเกมเลยฮะ การเล่นเกมนะครับ จี พี ยู จะให้มาเป็น Adreno หกหกศูนย์ ครับ ซึ่ง ซี พี ยู เนี่ยจะเป็นระดับ ห้า นาโนเมตรนะฮะ และการปรับเกมเนี่ยผมจะปรับสุดทุกอย่างเลย เริ่มต้นที่ ROV แบตเตอรี่อยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ย้ำตัวเลขนะครับว่า สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เล่นผ่าน Wi-Fi ในห้องแอร์เปิด ยี่สิบห้า องศานะครับ ตามมาตรฐานของเว็บไซต์เรา เข้าเกมมานะครับ ต้องบอกว่ามีความสวยงามอย่างยิ่งฮะ หน้าจอที่เป็น Quad Curve Dot Display หกจุดแปด นิ้วนี้นะฮะ แม้จะพูดว่าเป็น Quad Curve แต่ว่าเราจะเห็นส่วนที่เป็นส่วนหักลงไป ส่วนที่เป็นโค้งเนี่ยที่บริเวณด้านข้างเป็นสำคัญนะครับ และการโค้งการเทตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นน้ำตกนะครับ คือค่อนข้างที่จะมีองศาเรเดียนที่น้อย ดังนั้นเนี่ยการจับถือจะค่อนข้างง่ายกว่านะครับ และใช้งานได้เป็นธรรมชาติกับลูกตาเรามากกว่านั่นเอง หน้าจอนี้นะครับเป็นหน้าจอแบบ AMOLED นะครับ ความละเอียดระดับ WQHD+ และมี refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แถมด้วย touch sampling rate สี่ร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ เลยนะครับ ซึ่งผมต้องบอกว่าแม้คุณจะปรับความละเอียดสูงสุดที่ WQHD+ เนี่ย คุณก็สามารถปรับ refresh rate ได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ด้วยนะฮะ ถ้าไม่ปรับอันนี้จะเลือกเป็น หกสิบ ได้เท่านั้น เลือก เก้าสิบ ไม่ได้นะจ๊ะทุกคน คำถามสำคัญก็คือจอเพี้ยนไหมพี่ เริ่มเกมอย่างนี้ <laughs> ต้องบอกนะครับว่าการเล็ง skill ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะการเล็ง skill ที่ต้องกดแช่เนี่ย แล้วก็เล็งทิศทางเนี่ย ผมลองแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันก็ติดนิ้วดีในระดับหนึ่งเลยนะฮะ จอใหญ่แบบนี้นะครับ คำนวณกดต่างๆ ได้ค่อนข้างง่ายดายฮะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกนะครับ ก็คือบางครั้งเนี่ย การกดตัวของหน้าจอที่ไม่ได้เป็นส่วนของการเล่นเกมเนี่ย มันกลับรู้สึก เดี๋ยวพูดต่อในเกมต่อไปนะครับ ก็ต้องบอกว่าจบเกมไปแล้วเนี่ย เราก็ชนะไปนะครับ เกมนี้ สิบ นาทีนะฮะ ก็เรียกว่าแกล้งเด็กก็ได้ครับ สุดท้ายแบตเตอรี่ออกมานะครับ ลดไปที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ จาก สามสิบเก้า หรือว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โอ้ สิบ นาที สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมีอัตราที่ลดที่ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ โดยที่แบตเตอรี่ที่เขาให้มาเนี่ยก็คือ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์นั่นเองครับ และเรื่องความร้อนที่หลายคนกังวลกันนะครับ ผมวัดให้ดูแล้วนะครับ วัดทั่วๆเลยนะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านบนด้านล่างนะครับ มันก็อยู่ที่ราวๆสัก สามสิบ ห้าถึงสามสิบเจ็ด ประมาณช่วงนี้นะครับ ย้ำอีกทีนึงนะว่าเปิดแอร์เล่น ยี่สิบห้า องศาเป็นมาตรฐานของเว็บไซต์เรานะครับ ดังนั้นใครเล่นห้องข้างนอกที่เป็นอากาศปกติ มันจะร้อนอย่างกว่านี้อย่างแน่นอนฮะ แต่ปกติแล้วเนี่ยในห้องที่ผม test ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่เกิน สี่สิบ องศาผมจะรับได้นะครับ เกิน สี่สิบ องศาคือร้อนนั่นเองครับ ต่อไปนะครับขอไปเล่นเกมเบาๆนิดนึงนะครับ อย่าง Asphalt เก้า นะครับ ผมต้องบอกว่าจากการเล่นเนี่ยคุณจะเห็นว่าบางครั้งเนี่ยผมกดหน้าจอไม่ติดนะฮะ ซึ่งก็น่าจะเป็นคำถามหนึ่งที่ถามว่าพี่ทัชเพี้ยนเปล่าวะ ทัชลั่นเปล่าวะนะครับ ผมตอบตรงนี้เลยนะครับ ผมลองมาเยอะมากๆแล้ว เราต้องบอกว่า จากการที่มันกดทัชหน้าจอไม่ติดเนี่ย มันไม่ใช่ว่าหน้าจอไม่ดีนะครับ หน้าจอเนี่ยทัชติดเป็นอย่างดีเลย แล้วก็ตัวฟิล์มกันรอยที่ติดมาให้เนี่ยไม่ได้เป็นปัญหากับผมแต่อย่างใดนะครับ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นสำหรับเบื้องต้นตรงนี้ก็คือว่าเหมือนตัวเกมมันโหลดไม่ครบไม่เสร็จอะแล้วเราไปกดมันก่อน คือภาพมาแล้ว แต่ว่าไอ้คำสั่งที่รองรับที่เราจะเอานิ้วไปสัมผัสหน้าจอไปกดหน้าจอเนี่ย มันเหมือนยังไม่มาครับ ว่ากดไปเนี่ยมันก็เลยไม่ทำงานนั่นเองทำให้คุณต้องกดซ้ำในเฟิร์มแวร์ที่ผมทดสอบตอนนี้นะฮะ ผมต้องขอโทษ Xiaomi ด้วยนะฮะ เราขอพูดตรงๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าช่องเราเป็นช่อง tech review นะฮะ ถ้าพูดแบบมากเกินไปก็ อาจจะโดนลูกเพจด่าได้ต้องขอความกรุณาด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ดีฮะ ก็ต้องบอกว่าด้านอื่นเนี่ยผมก็ว่ามันก็ลื่นไหลดีนะครับ ซึ่งตลอดการเล่นเกมนะครับ ก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นเฟิร์มแวร์ที่เราทดสอบด้วยนะครับ มันทำให้ความลื่นไหลของ Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด เนี่ยใน Asphalt เก้า เนี่ยมันยังมีบางฉากบางช่วงบางซีนนะฮะที่รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมมันต้องรอโหลดนะ แต่ถ้าเกิดว่าดูความลื่นไหลภาพรวมแล้วนะฮะ ต้องบอกว่ามันก็ลื่นไหลเล่นได้แบบสบายๆเลยสำหรับเกมนี้และสเปคความแรงระดับนี้ครับ ผมลองทดสอบ ซี พี ยู ต่างๆ นานานะครับ ทั้งเอาไป benchmark เล่นนะฮะ ทั้งเอาไปโหลดต่างๆ มากมายเพื่อให้อุณหภูมิตัวเครื่องมันพยายามร้อนขึ้นนะฮะ ผลทดสอบมานะครับ Geekbench ไฟว์ เนี่ย อันนี้ทดสอบมาเมื่อสัปดาห์ก่อนนะฮะ ก็ต้องบอกว่าความแรงเนี่ย Single Core นะครับ กับ Multi Core เนี่ย ถือว่าค่อนข้างแรงพอสมควรเลย AnTuTu เนี่ย เรียกว่า หกเจ็ด แสน เกือบเกือบเจ็ดแสนนะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าเยอะมากๆนะฮะ ก็แน่นอนครับ ซี พี ยู ระดับนี้แล้วเร็วแรงแน่นอน แรมที่ให้มานะครับ มีตัวเลือกเดียวนะครับ คือ แปด กิกนะครับ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ และ ROM นะครับ มี สอง ความจุนะ เป็น ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ครับ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นั่นเอง ไม่สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้นะจ๊ะทุกคน ต่อไปนะครับ ก็คือ Call of Duty Mobile นะครับ ควบคุมหน้าจอได้ดีมากนะครับ ซึ่งการปรับ frame rate แบบนี้นะฮะ มีผลอย่างยิ่งกับหน้าจอที่มี refresh rate สูงๆ แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แบบนี้ คุณลื่นมากๆเลยนะครับ และ touch sampling rate สี่ร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ที่หลายคนอาจจะไม่รู้กันนะครับ คือยิ่ง touch sampling rate เยอะอะคือเหมือนหน้าจอมันตอบสนองการสัมผัสเราไวครับ การที่เรากดหน้าจอพร้อมกันนะครับ เทียบกับมือถือทั่วๆไปเลย ปึ้งพร้อมกันเนี่ย มีโอกาสนะครับที่กระสุนเราเนี่ยจะวิ่งไปเจาะกะโหลกคู่แข่งได้เร็วกว่า อันนี้เรื่องจริงไหมฮะ เพราะว่าหน้าจอมันตอบสนองเร็วกว่านั่นเอง แต่มันก็แบบเสี้ยวของเสี้ยวจริงๆอ่ะ คือถ้าฝีมือบวกเครื่องดีอย่างไรเราก็ได้เปรียบนะครับ Call of Duty เป็นเกมหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่า Mi สิบเอ็ด ห้าจี เนี่ยเล่นได้ดีมากๆนะครับ ทั้งความลื่นไหลนะครับ ทั้งหน้าจอใหญ่ ทั้งสีสันหน้าจอที่สวยงาม โดยที่หน้าจอเนี่ยจะมีตัวของ Delta E นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง เท่านั้น แล้วก็รองรับ TrueColor ด้วย พร้อมฟังก์ชันที่ป้องกันเรื่องของสายตาต่างๆ มากมาย และกระจกนะครับเป็น Gorilla Glass Victus ครับ คือใส่มาค่อนข้างครบและจัดเต็มเลย จนจบเกมไปนะครับ ต้องบอกว่าเล่นได้สนุกมากๆครับ และอุณหภูมิที่ออกมานะฮะ ก็อยู่ที่ระดับประมาณ สามสิบ ไปปลายเกือบเกือบสี่สิบ นะฮะ และจากการที่ทดสอบมาเนี่ย ผมต้องบอกว่าไม่ว่าผมจะเล่นแบบเดี่ยวๆนะครับ หรือว่าเล่นตอนนี้ที่หลังจาก ROV หลังจาก Asphalt เก้า มาเนี่ย มันก็เล่นได้ไม่ต่างกันเลยครับ ดังนั้นเนี่ยสรุปตรงนี้เบื้องต้นนะครับว่าเรื่องความร้อนที่หลายคนบอกว่าเฮ้ยทัชจอแล้วเออร้อนแล้วมันจะทัชจอเพี้ยนไหมจอลั่นไหมสำหรับผมต้องใช้คำนี้นะครับ ผมไม่เจอนะ แต่ว่า confirm ตรงนี้สำหรับผมนะครับ ต้องใช้คำนี้ว่าผมเล่นแล้วไม่เจอว่าเครื่องร้อนแล้วจอลั่นนะครับ หรือว่าอาจจะต้องร้อนกว่านี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> ต่อไปนะครับเกมสำคัญก็คือ PUBG Mobile ครับ PUBG ก็สามารถปรับค่าต่างๆได้มากมายฮะ ปรับเป็นตัวของ Ultra เอช ดี ก็ได้นะฮะ คือ Ultra เอช ดี นี่นี่ไม่ใช่ ยู เอช ดี ใช่ไหม เออ ปรับได้นะครับ แต่เพราะว่าผมจะเลือกปรับเป็น refresh rate สูงๆนะครับ ต้องบอกว่าเข้าเกมมานะฮะ อาจจะมีการรอโหลดฉากบางช่วงติดๆเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าการควบคุมทิศทางต่างๆเนี่ยลื่นไหลดีมากๆนะครับ และหน้าจอใหญ่เกือบ เจ็ด นิ้วนี้เนี่ยเล่นได้เต็มตาครับ ต้องบอกว่าผมเล่น PUBG ไม่เก่งนะฮะ แต่ว่าจากการทดสอบตรงนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่เล่นได้ลื่นไหลดีนะครับสำหรับอุณหภูมิและการกินแบตเตอรี่นะครับ PUBG เนี่ยกินเยอะสุดเลยนะครับ จากการทดสอบอุณหภูมิมาต้องบอกว่าเกือบเกือบ สี่สิบ องศานะครับในจุดที่สูงสุดนะครับลำโพงที่ให้มาเป็นลำโพงคู่นะครับที่ได้เทคโนโลยีเสียงจาก Sound by Harman Kardon ด้วยลำโพงคู่นี้ ในส่วนของการดู YouTube นะครับแน่นอนว่าหน้าจอ AMOLED นี้สีสันสวยงามอย่างยิ่ง มุมมองภาพนะครับมุมมองจอกว้างดี และเรายังสามารถปรับความละเอียด YouTube ได้สูงสุดในการอัปเดตล่าสุดของ Android ตอนนี้นะครับได้ที่ โฟร์ เค หรือ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี ในแบบ หกสิบ frame rate ด้วยนะฮะปรบมือฮะตรงนี้รออะไร ซึ่งการเล่นเกมนะครับก็จะมีเกมเทอร์โบเข้ามาช่วยด้วยนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญหนึ่งนะฮะที่ผมรู้สึกว่าไอ้เจ้าเกมเทอร์โบเนี่ยอาจจะเป็นตัวการตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับที่หลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่ทำไม touch จอแล้วมัน touch ไม่ได้วะ สิ่งที่เราเจออย่างหนึ่งนะฮะคือเวลาที่ผมกด setting ของ PUBG นะครับมันจะเป็นคล้ายๆการปัดขอบหน้าจอมา คือผมไม่ได้ปัดขอบนะครับแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยมันเข้าใจว่าผมไปปัดขอบหน้าจอ แล้วไปเรียกฟังก์ชันของเกมเทอร์โบขึ้นมานั่นเอง ตรงนี้แหละอาจจะต้องรอปรับจูนตัวของ ROM นิดหน่อยนะฮะผมว่าตรงนี้น่าจะดีขึ้น แต่การจับถือนะครับแม้จอจะเป็นจอลงขอบโค้งมานิดๆนะฮะผมก็สามารถที่จะจับถือนะฮะแบบเต็มเต็มมือแบบนี้นะดูมือผมดูนิ้วผมนะครับแล้วก็สามารถที่จะกดสิ่งต่างๆนะครับในหน้าจอเนี่ยได้อย่างไม่มีปัญหานะครับเนี่ยมันก็สั่งงานนะครับได้ตามทุกอย่างที่ผมต้องการนะครับนี่เห็นไหมเออจะปัดฟีด Facebook นะครับ ก็ปัดได้ลื่นไหลปกตินะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่มีปัญหานะครับว่าการใช้งานปกติตรงนี้จะมีเอ่อเรื่องของนิ้วเนี่ยมาติดพันหน้าจอหรือเปล่ากดทัชหน้าจอไม่ได้หรือเปล่าไม่เป็น หน้าจอนี้นะครับยังมาพร้อมกับการสแกนนิ้วบนหน้าจอนะฮะแน่นอนว่ารวดเร็วดีมากๆนะครับนี่จึ๊บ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 เลยนะฮะเออแบบนี้ครับแล้วก็จอเนี่ยเป็นจอ dot display นะครับใส่กล้องหน้ามาให้ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลครับเรื่องของกล้องเองนะครับผมต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ย Xiaomi ก็เน้นนะฮะเขาบอกว่าเป็น Movie Magic เลยนะฮะ slate มาทีหนึ่ง เรื่องกล้องนะครับที่เขาให้มาเนี่ยกล้องหลังถ่ายได้สูงสุดนะครับที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลเลย แล้วก็มีกล้องให้ทั้งหมดแค่ สาม ตัวนะครับ เป็น ultra wide นะครับกับ telephoto ultra wide สิบสาม ล้าน telephoto ห้า ล้านพิกเซลเลยครับ โดยมันจะเป็น auto focus ด้วยสามารถที่จะเอามาถ่าย macro ได้นะครับ ในระยะใกล้ สามถึงสิบ เซนติเมตรฮะ แล้วก็ตัวของกล้องหลักนะครับ หนึ่งร้อยแปด ล้านเนี่ยมาพร้อมกับ โอ ไอ เอส กันสั่นด้วยนั่นเองครับจากการทดสอบนะครับผมต้องบอกว่าเรื่องของกล้องหลังก่อนเลยนะฮะสมคำล่ำลือฮะเรื่องของสีสันนะครับสวยงามมากนะครับสีเนี่ยสดจริงๆเลย และเมื่อพ่วงกับหน้าจอ หกจุดแปด นิ้ว dot display ที่เป็น AMOLED ตรงนี้เนี่ยโอ้โหคุณคือมันดีมากๆว่ะ ภาพที่เราเห็นตรงนี้นะฮะเรากับเครื่อง mock up ที่แบบเอากระดาษที่ปริ้นนะครับแปะหน้าจอมาเลย หน้าจอไม่แสบตาเลย สดมากคมมากละเอียดมาก อันนี้ดีทุกอย่างจริงนะครับ แล้วก็การถ่ายรูปต่างๆมาเนี่ยผมต้องบอกว่ามันมีสีสันนะครับ dynamic ที่ค่อนข้างดีครับ แต่การถ่ายย้อนแสงต่างๆนะครับ แม้เราจะเปิด HDR แล้วนะฮะแล้วหรือว่าจะเป็นตัวของ เอ ไอ นะครับด้วยความที่เป็น หนึ่งร้อยแปด ล้านเนี่ยก็ยังคาดหวังมากกว่านี้อีกนิดนึงนะฮะ อย่างที่บอกแหละว่าทุกแบรนด์ที่ใช้ หนึ่งร้อยแปด ล้านเนี่ยค่อนข้างที่ต้อง process เยอะ process ยากนะครับ แต่ว่าความคมชัดต่างๆเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะ ยกเว้นว่าบางจังหวะที่ผมถ่ายน้องเดซี่นะครับ มันจะมีความนวลๆของใบหน้าหน่อยนะฮะ อันนี้ก็อาจจะอยู่ที่ ROM หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่วนการเอามาถ่ายบุคคลกล้องหลังนะครับ ผมว่ามันก็ให้สีสันตัวผิวนะครับ ความคมชัดที่ดีใช้ได้เลย ดังนั้นกล้อง ultra wide กล้อง telephoto นะครับก็มีมุมมองตามที่คุณเห็นเลยนะฮะหรือว่าถ่าย macro ระยะใกล้นะครับก็ได้ภาพประมาณนี้ การถ่าย macro นี้นะครับยังสามารถถ่ายเป็นวิดีโอ macro ได้ด้วยนะครับ ในส่วนสำคัญที่สุดนะครับก็คือเรื่องของวิดีโอนะครับวิดีโอเนี่ยก็มีฟีเจอร์ต่างๆให้เล่นมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของวิดีโอแบบ เอ ไอ นะครับที่สามารถวิเคราะห์สิ่งต่างๆได้ด้วยนะครับหรือจะเป็นการ track ตามวัตถุต่างๆ แต่อย่างไรก็ดีครับต้องบอกว่าเขาจะสามารถที่จะปรับความละเอียดสูงสุดได้ที่ระดับ แปด เค หรือ แปด เค เลยนะครับตรงนี้เนี่ย ฟีเจอร์ลูกเล่นต่างๆ ก็จะลดทอนไป ถ้าคุณอยากเล่นได้เต็มที่เนี่ยมันจะถ่ายได้แค่ประมาณ Full เอช ดี หรือว่า โฟร์ เค เท่านั้นนะครับ การกันสั่นเนี่ยก็สามารถกันสั่นได้ สอง รูปแบบนะครับสามสิคือปิดกันสั่นนะครับ เปิดกันสั่นและเปิดกันสั่นระดับโปรครับ เดี๋ยวที่ผมทดสอบนะครับ ขึ้นไปบนสกูตเตอร์เลยนะฮะ มีความสั่นไหวที่สูงมากๆนะครับ และเปิดการสั่นทดสอบให้ทุกคนดูกัน จากการทดสอบนะครับต้องบอกว่าการการสั่นแบบปกตินะฮะในความสั่นไหวเยอะๆเยอะๆแบบนี้เนี่ยเรายังรู้สึกว่ามันกันไม่ค่อยไหวนะครับคุณจำเป็นต้องเปิดเป็นแบบโหมด Pro นะฮะซึ่งในโหมด Pro นี้เนี่ยดีมากนะครับดูสินิ่งกริบเลยนี่ความเร็วผมเปิด Cruise Control ที่ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสั่นไหวเยอะๆแบบนี้ก็ยังสามารถกันสั่นได้ดีครับดังนั้นเนี่ยตบมือนะฮะว่าการสั่นในโหมด Pro เนี่ยทำได้ดีมากๆครับเรื่องสำคัญอีกเรื่องนึงครับคือการเชื่อมต่อนะฮะการเชื่อมต่อนะครับเขาจะสามารถใช้งานทั้ง Wi-Fi หก ได้นะครับจากการทดสอบนะครับหลังกล้องผมนี้นะครับเป็นจุดที่ผมทดสอบจะมีจอมีกล้องมีกระดานมีไฟต่างๆบดบังอยู่นิดหน่อยนะครับก็มีเราเตอร์ของ Xiaomi วางไว้ตรงนี้นะครับเป็น เอ สามพันหกร้อย ผมทดสอบแล้วนะครับความเร็วเนี่ยได้ที่ระดับ เก้าร้อยห้าสิบ เลยนะฮะซึ่งถือว่ามันเร็วสุดๆแล้วนะครับสายแลนผม test ที่บ้านก็ได้ประมาณนี้แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตเป็น หนึ่งพันทับสองร้อย นะครับส่วน ห้าจี นะครับใช้งานได้ทั้ง เอส เอ และ Non เอส เอ นะครับโดยที่จะเป็นแบบสองซิมนะครับ Dual Standby ด้วยชิปโมเด็มนะครับให้มาเป็น เอ็กซ์ หกสิบ นะครับซึ่งชิปใหม่นี้นะครับเขาบอกว่าจะประหยัดพลังงานได้พอสมควรเหมือนกันด้านบนนะครับจะมี ไอ อาร์ Blaster นะครับสำหรับใช้งานเป็น Remote Control ไอ อาร์ นะครับควบคุมทีวี แอร์ อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะฮะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ Xiaomi ให้มาแล้วกันเจ้าตัวนี้นะครับรองรับการชาร์จแบบมีสายที่ ห้าสิบห้า วัตต์ครับทุกคนชาร์จแบบไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ครับว้าวอันนี้น่าสนใจนะถ้ามีโอกาสอนาคตอยากลองเล่นให้ดูนะครับและก็ Reverse Charge นะครับชาร์จให้คนอื่นแบบไร้สายนะครับ Wireless Reverse Charge เนี่ยที่ สิบ วัตต์นั่นเองฮะ Mi สิบเอ็ด ห้าจี ยังมาพร้อมกับ X-Acid Vibration Motor นะครับต้องบอกว่าการสั่นตอบสนองเขาเนี่ยผู้ดีมากๆอ่ะคืออย่างเช่นการพิมพ์ต่างๆนะครับด้วยหน้าจอที่ใหญ่แล้วเนี่ยพิมพ์ได้ง่ายพิมพ์สะดวกมากๆพิมพ์ตรงเป๊ะๆโดยที่ไม่ต้องเปิดระบบเดาคำก็ได้นะครับอันนี้ชอบมากนะครับและการสั่นตอบสนองตอนที่เราพิมพ์มาเนี่ยมันจะแบบจึ๊กๆเบาๆอ่ะและมีความเป็นผู้ดีมากๆนะครับอันนี้ให้ร้อยเต็มสิบเลยนะครับถือว่าดีมากๆใครที่ไม่เคยพิมพ์หน้าจอแบบนี้ลองพิมพ์ดูนะครับแล้วคุณจะหลงรักมัน ฝาหลังของ Mi สิบเอ็ด ห้าจี นะครับเป็นแบบ Anti Glare Forged Glass นะครับซึ่งก็จะมีความแข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็เป็นกระจกแบบด้านที่เราคุ้นเคยกันกับสมาร์ทโฟนระดับเรือธงนั่นแหละและทั้งหมดนี้คือการรีวิว Mi สิบเอ็ด ห้าจี จาก Xiaomi ฮะใครสนใจสั่งซื้อนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปนี้พร้อมของแถมโปรโมชั่นพิเศษเลยนะฮะเจอคลิปหน้าครับว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใดจาก Xiaomi แต่ก่อนจากกันไปนะครับผมต้องบอกว่า เขาเป็นรุ่นหนึ่งแหละทุกคนที่ผมว่าสาวกหมีหลายคนน่าจะหลงรักเขาน่าจะเรียกหาเขามานานนะฮะมีจุดดีจุดด้อยต่างๆที่ผมบอกทุกคนไปหมดแล้วอย่างจริงใจนะครับเครื่องขายจริงเป็นอย่างไรเนี่ยถ้าคนซื้อมาแล้วสามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะเหมือนหรือจะแตกต่างเหมือนกันนะฮะแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยผมต้องบอกว่า Xiaomi เองเป็นแบรนด์หนึ่งที่ทำสมาร์ทโฟนมาได้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับและตลาดแตกมาหลายรอบแล้วรอดูสิครับว่ารอบนี้จะเป็นเหมือนเดิมไหมโอเคครับทุกคนเจอกันคลิปหน้ากับผมพัทที่พารีวิวฝาก Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยสวัสดีครับ